Spark 115i นะครับ ขึ้นโค้ด กระพริบนะครับ 12 12 12 นะครับ ไฟเครื่องนะครับ โชว์กระพริบวนไปนะครับ ขึ้นจังหวะ 12 12 12 นะครับ จะขึ้นวนอยู่แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับว่าจะเป็นที่แบต นะครับเหมือนที่หลายๆคนบอกหรือว่า จะเป็นที่มัดไฟนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับเรามาลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับว่า มันจะยังขึ้นโค้ด อีกไหมนะครับที่โค้ด1212นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย มาเล็บเปิด ไม่ขึ้นแล้วนะครับแสดงว่าเป็นที่แบตเตอรี่ครับผม